สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดู เอ่อ จะมา ดาวมอเตอร์ไซค์ครับ จะมาดาวมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าครับ เอาให้ย่าบักแดนครับ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ให้ย่าไปวัดครับ เอ่อ ถาม เอฟ ซี นะครับ จะเอารุ่นไหนครับ มีแต่เวฟเวฟเหรอครับ ตัวไหนน่าเล่นครับ ขอคำแนะนำหน่อยครับ บิ๊กไบค์ยากครับ ไม่เป็นครับ นี่ เอาแบบ มันมีแบบซี่ลวดแบบสตาร์ทมือแบบธรรมดาหลายอย่างครับ มีแต่เวฟหรือจะเอา นี่ครับ Super Cub ดีไหมครับ ตัวนี้ดีไหม แพงบ่งามบ่มันเงินสดเท่าไหร่ Super Cub
หาหมื่นสอง
โอ้แพง
ตัวใหม่
แพงกว่า
ตัวใหม่เลย
ห้าหมื่นสองครับ นี่ ซี ที หนึ่งสองห้า เอาตัวไหนดีครับ ตัวนี้ก็งามเลย ไปผู้เฒ่าขี่ไปวัดบ่นี่ ตัวนี้นะครับ สักหมื่น
เก้า แปดหมื่นเก้า
แปดหมื่นเก้า
ร้อยร้อยยี่สิบห้า
อู้ ราคาไปไกลเลยวันนี้ แปดหมื่นเก้าครับ เซแดน เซแดนเขาสั่ง เซแดนอยากได้ พี ซี เอ็กซ์ ครับ ตัวซ้ำกีกตึกนี่ครับ ก็จะเข้า พี ซี เอ็กซ์ ครับ เขาว่ามันเท่ดีครับ พี ซี เอ็กซ์ เจเดนชอบครับ ชอบ พี ซี เอ็กซ์ มาก หรือจะเป็น Forza สามห้าศูนย์ ตัวนี้น่าจะแสนกว่าครับ Forza สามห้าศูนย์ มันไม่น่าจะอยู่ในตระกูล Big Bike ได้ พี ซี เอ็กซ์ อันนี้ก็ พี ซี เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้ครับ สกูปี้ป่ะ ไม่ค่อยเห็นนานนะครับ สกูปี้ตัวใหม่ ที่จะเอาแบบครอบครัวดี นี่ตัว ซี บี ครับ ตัวนี้เป็นเอ่อเหมือนคันที่บ้านครับ เหมือน ซี บี ผมครับ อันนี้ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ครับ อันนี้เขาเรียกแบบทรง Naked นะครับ อันนี้ Naked ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ ใครรู้ราคาครับ ตัวนี้เป็นสูบเดียวครับ มันออกจากสไตล์ Naked อันนี้เขาเรียก ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ เหมือนกันครับ อันนี้เขาเรียกว่าทรงสปอร์ต อ่า ประมาณนี้ครับ สปอร์ต แต่ มันไม่ได้หมอบเยอะครับ Naked สปอร์ตนี่มัน มันได้หมอบเยอะครับ ซี บี อาร์ เหมือนกัน อันนี้ทรงมันคล้ายๆ คล้ายๆบีด คล้ายๆ แอล เอส นะ สไตล์ทรงมัน เสือหมอบครับ ออกจากสไตล์เสือหมอบ เอาช่วยเลือกนะครับ เอาแบบไหนดี เอาให้ย่าเสียแดนครับ โอ้ เอฟ ซี คนไหนออกรถดำใหม่ครับ แสดงตัวหน่อยครับคุณ จอดไฟแดงอยู่ โอ้แคปด้วย อู่ไหนไม่รู้ครับ รถใครครับ แสดงตัวด้วยนะครับ แยกประโคนชัยนะครับ สี่แยกประโคนชัย สงสัยเพิ่งเอามาครับ น่าจะไปแถวบ้านกรวดครับ อันนี้ซูมนะครับ ซัมซุงนะครับ ซูมร้อยเท่าเลยครับ เอา กลับไปอยู่ไกลๆเหมือนเดิม เดี๋ยวดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้อะไรนี่ ทำไมคือมาเขียนชื่อเนี่ย อันนี้อะไรครับ ไม่รู้จักครับ ไม่รู้ชื่อมัน เอาช่วยแนะนำหน่อยครับ ตัวไหนดี ตัวไหนน่าเล่น นี่ เอาธรรมดา หรือว่าแมนนวล <laughs> ออโต้ เอาตัวไหนดีครับ เสียแดนสั่ง พี ซี เอ็กซ์ ครับ ฟอร์ซ่า ฟอร์ซ่านี่นะ
ล้านเจ็ด
ยังตัดสินใจไม่ได้ครับ ดูดูก่อนครับ ไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อน
เอาไป
ส สกูปี้
พี่โอ พี่วิ
คลิก คลิกมันบ่มีเหรอแม่นบ่
นี่ค่ะแต่ตอนนี้ผมไม่รถ พี่วิเอามาม่าโอ้โทรศัพท์ลง
อ๋อ สกูปี้ เดี๋ยวลองเลือกเลือกดูก่อนครับ ระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์กับโซ่นะครับ ตัวไหนดีครับนี่ หรือว่าจะเอานู่น Super Cub ดี นี่ แปดหมื่นเก้าครับ เอ้า เลือกไม่ถูกครับ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ ที่ตั้งใจนะครับ กับตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ ที่เลือกเพราะว่ามันมีป้ายตัวนี้ครับ ถ้ามันมีป้ายตัวนี้ไม่เลือกครับ ฟรีดาวครับ หรือจะ Super X ดี พี ซี เอ็กซ์ เสียแดนชอบครับ เสียแดนสั่งตัวนี้เป็นพิเศษครับ ไอ้ที่จริงเรียกมันเสียแดนน่ะ น้องมันไม่รู้อะไรหรอกครับ มันไม่รู้ความหมายคำว่าเสียหรอก ปกติเรียกมันแต่บักแดนครับ มันบอกว่าทำไม ทำไมไม่เรียก ไม่เรียกเขาว่าเสียบ้าง เขาอยากเป็นเสีย เห็นแต่คนอื่นเรียกเสียเสีย เขาไม่รู้ความหมายนะครับ บางคนก็มาม่า ว่าตัวแค่นี้ เราเรียกน้องแดนเนี่ยเขาไม่ชอบครับ เขาบอกทำไมไม่เรียกเขาเสีย เนี่ยครับ เอาช่วยเลือกหน่อยครับ ว่าจะเอาตัวไหนดี คอมเมนต์เข้ามาด่วนๆนะครับ สวัสดีครับ